สันห้ามส่งข้อมูลอะไรให้ผมเด็ดขาด มันจะไม่ปลอดภัยเดี๋ยวผมจะไปเดี๋ยวนี้ เฮ้ยเดี๋ยวเจอกันนะเว้ย แค่นี้แหละ
จะไม่เอาเรื่องผมซะหน่อยเหรอครับคุณตะวัน ที่เมื่อกี้ผมเล็งปืนใส่คุณ
คุณก็คงจะบอกว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญ ใช่ไหมครับ คุณคงกำลังลองตั้งศูนย์ปืนแล้วผมบังเอิญเดินผ่านมาพอดี มันคงเป็นแบบนั้น ใช่ไหมครับ ผมไม่เสียเวลาเอาเรื่องกับคุณหรอกครับ
ดูเหมือนว่าคุณจะ รู้จักผมอย่างทะลุปรุโปร่ง แล้วก็ยิ่งนับวันดูเหมือนว่าคุณจะรู้จักเรื่องราวของผมมากขึ้นทุกทีทุกที แหล่งข้อมูลดีเยี่ยมครับ ขอชม แต่ก็ระวังด้วยนะครับ การไปสืบเรื่องราวของคนอื่น มันมีข้อหาละเมิดสิทธิส่วนบุคคลอยู่
ก็ ถ้ามันเป็นเรื่องอะไรที่มันกระทบต่อผลประโยชน์ของครอบครัวผม ผมจำเป็นต้องรู้ครับ
ไม่ว่ากันครับ ถ้ามันเป็นเรื่องราวของผลประโยชน์ของครอบครัวเรา แต่ก็ต้องระวังไว้นะครับว่าถ้าเกิดมันมีอะไรผิดพลาดขึ้นมานะ มันจะไม่คุ้ม
ได้ดอกไม้ไหม ทิวา เป็นไรหรือเปล่าลูก นี่ไม่สบายหรือเปล่า
พ่อครับ เมื่อคืน ผมอยู่กับพ่อทั้งคืนเลยหรือเปล่าครับ
ผมพี่วาเองครับพ่อ พ่อครับ คือผม
ไม่ต้องพูดอะไรลูก ถามแปลกๆเมื่อคืนลูกกินข้าวกับพ่อแล้วก็อยู่บ้านตลอดไม่ได้ไปไหน ทำไมถึงถามแบบนี้
ไม่มีอะไรหรอกครับ ผมแค่อยากรู้ว่า อาการผมหนักถึงขั้นทำอะไรลงไปแล้วไม่รู้ตัวเลยหรือเปล่า
ลูกของพ่อไม่ได้อาการหนักขนาดนั้นนะ อดทนไว้นะลูก ทุกอย่างกำลังจะดีขึ้น ไม่มีใครอยากให้เป็นแบบนี้หรอก เชื่อพ่อเถอะ
ครับ
รู้ตัวอีกทีก็หมดหัวใจ ความรักที่เกินเลย
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ